ที่สามารถดูแลเด็กที่ จะมีคณะทำงานอยู่ อยู่สอง จาก
เราน่าจะค้นหาจุดเด่นและจุดด้อยของการที่ได้สิ่งเหล่านี้มาเลยเช่นกันไปเลยนะคะ จะได้เห็นว่ายกตัวอย่างนิดนึงอย่างนาราบอย่างเงี้ยค่ะจุดเด่น หรือ บุคลากรภายนอกหน่วยงานแค่อย่างนี้นะคะไม่ไม่ทราบท่านจะเห็นด้วยไหมถ้าเห็นด้วยก็เดินต่อ
ทำงานก็จะเป็นประเด็นที่อาจารย์เสน่ห์ก็พูดการมีส่วนร่วม
ก็ มันจะได้ชัดเจนแล้วที่สำคัญคือจะมาดูเรื่องประสิทธิภาพนี้ก่อน
ใช่ใช่ นิดนึงวันนิดนึง วิธีการดำเนินงานในพื้นที่ใช่ไหมครับ ระบบการมีส่วนร่วมมันจะบวกเครือข่ายทีหลังเนาะอันนี้เจนมีเฉพาะ ที่ทำงานทีมทำงานอะไรอะไรแค่นี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะจะอยากเห็นรูป
แต่ อ่าโอเคขอบคุณครับผม
<laughs> ตกลงเอาแบบไหนดีคะ
คือย้อนนิดนึงค่ะวิธีวิธีวิธีคิดแบบเขาจบเรื่องนี้แล้วเขาจะต่อเรื่องนี้เขาจะคิดต่อได้เลยนะคะ และไม่ซ้ำของเดิมด้วย
สิ่งที่เป็น
เป็นผลประโยชน์ที่
อาจจะเป็นโมเดลของทีมเลยอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวอาจจะได้เรียกสภาพกำลังมากน้อยเนี่ยพลังก็จะต่างกันเนี่ยคิดงั้นนะคะที่เราอยากจะดูพื้นที่เนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้รูปแบบไหนที่ดีที่สายที่มาจากในแปดพื้นที่ก่อนนะคะ
ใช่ใช่สิ่งที่เราไม่คาดไม่ถึง
ซึ่งถ้าว่ามันอาจจะต่อเนื่องไปเลยนะคะเดี๋ยวทีมจะ take note ให้ไม่ต้องห่วงเรื่องของการโน้ตค่ะเพราะอันนี้เขาเตรียมมาไม่เพียงแต่การเปลี่ยนแปลงในเชิงเรื่องของการศึกษาอย่าง
นะคะแต่ของเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรียนแล้วก็ทีมงานจากเข้ามาร่วมนะคะ ทั้งท่านผู้ความร่วมมือไปยังท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็การเยี่ยมบ้านนะคะก็คือเยี่ยมติดตามนะคะทั้งสองคณะอำนวยการและก็ระดับ
เช่นการ อบรมคุณธรรมจริยธรรมนะคะที่ได้สนับสนุน
หนุนใจแล้วก็ให้ความรักความอบอุ่นให้กับเด็กนะครับให้โอกาสเด็กในการ
ที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยครับในต่อแต่ละพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะมีต่างกัน
พอไหมคะ ถ้าท่านบอกว่า
หญิงหลังโกงก็ยืดตัวขึ้น เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
Number. Number.